ฮ่าฮ่า ทักทาย FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับกระผมซินแสหมิงนะครับขงเบ้งเมืองไทยวันนี้เรามาพบกันในช่องทางของ ดูดวงดีนะครับดวงดี Bright TV Bright Today ต้องบอกนะครับว่าในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับสองลัคนาราศีที่ผมจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยเรื่องหวย ไม่ต้องพัก แต่เรื่องรัก พักไว้ก่อน <laughs> ทำไมต้องพักไว้ก่อนเพราะแม่งวุ่นวายไงล่ะ วุ่นวายไงล่ะเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไปเจอรักซ้อนบ้างเดี๋ยวเราไปซ้อนเขาเดี๋ยวเขามาซ้อนเราอีลุงตุงนางวุ่นวายโอ้ย จุกจิก สองลัคนาราศีที่ผมจะพูดถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกหนึ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศี พฤษภ พฤษภนะจุกจิก จริงๆอ่ะมันจะมีเด็กเด็กมาชอบอ่ะแต่ผมก็ยังเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าดูให้ดีนะ เข้ามาเนี่ย มาจริงๆหรือมาหลอกบางคนมันมาพูดดีทีแรกตอนหลังมันชวนทำโน่นทำนี่เอาเสียเงินอีกวุ่นวายไตหานั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ สองก็คือชาวลัคนาราศีตุล ไอ้ตุลเนี่ยที่บอกให้พักเนี่ยไม่ใช่ดวงไม่ดีนะคือ เหมือนกับมันวุ่นวายเหมือนกับมันจะมีคนเข้ามาซ้อนเหมือนกับมันจะมีข่าวโลกีอะไรต่างๆเข้ามา ก็นี่แหละครับอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ผมอยากจะบอกไปในช่วงจังหวะตรงนี้แถมอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกรมังกรเนี่ยมันก็ไม่เชิงหรอกแต่มังกรเนี่ยเป็นคนที่รักใครและทุ่มเทนะฮะรักใครและทุ่มเทรักแล้วก็รักจริงๆนะก็อยากจะให้เผื่อเหลือเผื่อขาดบ้างให้ใจไว้สักนิดนึงแล้วก็ที่เหลือกูรักตัวเองเว้ยกูไม่ต้องไปทุ่มเทให้ใครหมด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ 2-3 ลัคนาราศีตรงนี้เรื่องหวยไม่ต้องพักแต่เรื่องรักเนี่ยพักไว้ก่อน เหตุผลเพราะว่าผมกลัวว่าพอไปจริงจังมากแล้วมันชีวิตวุ่นวายอย่างชาวตุลเนี่ยราหูเล็งรักเนี่ยถ้ารับเอาหมดนะใครเข้ามากูยุ่งหมดนะชีวิตนี้มึงไม่ต้องทำงานแล้ววันวันหนึ่งก็นัดเจอคนนู้นคนนี้ นั่นแหละจริงๆแล้วก็ไอ้พวกตุลนะระวังให้ดีนะเข้าไปในอยู่ในแอปหาคู่เนี่ยระวังระวังเหอะมันจะมีกลับมาเป็นพวน แต่ก็วุ่นวายนะคุณนึกดูในชีวิตจริงอ่ะคุณจะไปคบคนทีละ 4-5 คบทีละ 4-5 คนนะคุณจะเอาเวลาไปทำมาหาแดกที่ไหน ถูกไหมอันนี้เราพูดกันของจริงนะส่วนไอ้พฤษภก็เหมือนกันดาวความรักมันมาในลักษณะที่ว่าใครเข้ามาแล้วมันก็จะมาจริงมาจังแล้วเราก็จะไปจริงไปจังทีนี้ในชีวิตความเป็นจริงอ่ะคุณจะไปจริงไปจังที 3-4 คนคุณทำได้เหรอก็เหมือนกันนะคุณจะเอาเวลาที่ไหนไปทำมาหาแดกถูกไหม นั่นก็คือพฤษภและลัคนาราศีอีกหนึ่งก็คือชาวมังกรแต่มังกรที่ผมเว้นไว้คือมังกรเนี่ยมันเป็นคนที่คบใครแล้วมันจริงใจจริงใจ คบใครก็คบ ไม่มีเผื่อเลือกไม่มีเผื่อเหลือเผื่อขาด ฉะนั้นไอ้ความรักจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ดีนะใครมีแฟนเป็นคนลัคนามังกรเพราะมันรักคุณจริงๆนะฮะแต่ว่าในช่วงที่ดาวมันในลักษณะเนี้ยบางทีแล้วก็อย่าไปทุ่มให้ทั้งหมดเผื่อไว้ให้ตัวเองบ้างรักตัวเองเยอะๆเพราะบางทีมังกรมันไปเจอกับคนอินดี้ไงรู้จักคนอินดี้ไหมคือแม่งเช้าอย่างเย็นอย่างอารมณ์ดีก็คุยกับกูอารมณ์ไม่ดีก็ไม่อยากคุยนัดแล้วบางทีก็มาพอไม่อยากมามึงก็ยกเลิกนัดกูเฉยๆมันทำให้มังกรมันเฟล นี่แหละผมถึงบอกว่าต้องดูให้ดีนิดหนึ่งในช่วงตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังซินแสหมิงอยู่โชคดีมีความสุขแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของดวงดี by TV by Today คิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการวันนี้ซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ